สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุน พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปความรักมาแล้วนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋นะ เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณค่ะ แต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะคะ ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะจ๊ะ เรื่องราวเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ค่ะ และสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะ สามารถติดต่อได้ค่ะ โดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหกหกเก้าหกสาม ขอกำลังใจสักนิดนึงนะ สำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่นะคะ กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ และที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทาง Channel ค่ะ ด้วยพลังงานของไพ่นะคะ ในเดือนตุลาคมนี้เนี่ย เก๋รับรู้ถึงเรื่องราวของอารมณ์ที่ค่อนข้างมีความสุขนะคะนะแล้วก็เป็นอารมณ์ที่ค่อนข้างเสถียรมากๆนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนหรือจะเรียกว่ามิถุนก็ได้นะ ต้องบอกว่าช่วงนี้เองนี่นะคะ คุณเองค่อนข้างจะไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์แล้ว เหมือนคุณปล่อยให้มันเป็นไปนะคะตามทิศทางที่ควรจะเป็นนะ และช่วงนี้ตัวคุณเองเนี่ยเก๋ว่าคุณค่อนข้างเสถียรนะคะหรือว่าหรือว่ามีความสุขกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ณตอนนี้ ที่ผ่านมาอาจจะเคยผ่านเรื่องยุ่งยากนะคะ ประสบการณ์มากมายเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีนะคะ หรือว่าเจอกับคนที่ยังไม่ใช่ คนที่ยังไม่ลงตัว คนที่ไม่คลิก คนที่เขาดูแล้วผุผุโผล่นะคะ หรือทำอะไรยังลักษณะ เห็นเราเป็นทางเลือกนะ เป็น ช้อยส์ อยู่นะคะ หรือคนที่เขายังดูแล้วเหมือนเหมือนในความสัมพันธ์ยังดูยังเลือกเลือกกัน ยังให้ความไม่จริงใจกับเราไม่เต็มที่นะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้คุณรู้สึกจิตตกนะคะ ต้องการหาคำตอบ หรือว่าต้องการความชัดเจนนะคะ หรือว่าต้องการตัดสินใจ แต่พอเข้าตุลาคมเนี่ยนะคะ มันมีพลังงานของไพ่ หน้าพระเกิดขึ้นนะ เก๋ว่าช่วงนี้เองเนี่ย ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของธรรมะหลักคำสอนนะคะ ที่มาใช้ในการนำทางชีวิต หรือว่าโน้มนำจิตใจ หรือว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยึดหลักของสิ่งที่เป็นความถูกต้องนะคะ หรือว่าเชื่อในเรื่องราวของบุญกรรมนะ แล้วก็เชื่อเรื่องราวของ ลักษณะเหมือนว่าทุกคนอาจจะมี บุญนะ หรือว่ามีคู่ที่จะเหมาะกับเราอย่างเงี้ยค่ะ และช่วงนี้เองเรื่องหนทางเหล่านี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะชักนำคุณไปในทางที่ค่อนข้างว่าไม่ปล่อยจิตเราให้มันเว่นเว้อหรือเศร้าหมองไปนะคะ หรือไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรอยู่ เกี่ยวว่าช่วงนี้ด้วยพลังงานเรื่องราวแบบนี้เข้ามาช่วยดึงคุณดึงสติคุณนะคะ หรือเหมือนกับเป็นเหมือนคำแนะนำนะคะ หรือแม้อาจจะอาจจะไปเกี่ยวกับผู้รู้นะคะ โค้ชต่างๆนะคะ หรือกระทั่งปรึกษาผู้มีประสบการณ์ ได้แลกเปลี่ยนทัศนคติกันทำให้คุณได้มาเปรียบเทียบมาปรับมาเป็นมุมมองนะคะ ช่วงนี้พลังงานจะเป็นในลักษณะเป็นแบบนี้นะ แล้วตัวคุณเองก็รู้สึกว่านะจะไม่ตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์จะไม่ทำอะไรให้มันผลีผลามอีกแล้วนะคะ ทีนี้มีไพ่ Justice ขึ้นนะคะ บอกแล้วว่าไม่ว่าคุณจะคิดหรือจะตัดสินใจอะไรในเดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุน ต้องบอกว่าแล้วด้วยประกบกับไพ่ หน้าพระด้วย เป็นการตัดสินใจที่คุณเลือกแล้วด้วยสตินะคะ ตัดสินใจที่มองทุกอย่างรอบด้าน ตัดสินใจด้วยความเป็นจริงนะคะ แล้วก็จะไม่ทำอะไรตามอารมณ์นะคะ หรือว่าเอาแต่มุมตัวเองฝ่ายเดียว เหมือนคุณคิดทุกๆมุมนะคะ คิดในเรื่องของการเปรียบเทียบแล้วก็ตัดสินใจนะ แล้วก็เหมือนกับมีพลังงานด้วยนะคะ ของสิ่งใหม่ๆที่จะมีเข้ามา และช่วงนี้เองเนี่ยเก๋ว่าด้วยพลังงานแห่งการที่คุณกลับมารักตัวเองนะคะ ให้ความสำคัญกับจิตใจตัวเอง ให้คุณค่ากับตัวเองเนี่ย เก๋ช่วงว่าช่วงนี้นะคะ มันมีไพ่พลังงานแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เข้ามากับชาวลัคนาราศีเมถุนได้ มีทั้ง Ace of Wands และ Ace of Pentacles นะคะ และด้วยไพ่พลังงานใบปิดคือไพ่สองถ้วยน่าถ้าเกิดตอนนี้คุณครองตัวสถานะไม่ว่าจะเป็นโสดหรือไม่มีใครนะคะ หรือเพิ่งไปปิดความสัมพันธ์กับใครมา หรือคุณพร้อมและที่จะหันหลังให้ความสัมพันธ์ที่ไม่ดี ที่ไม่จริงใจกับคุณ ไพ่ในลักษณะแบบนี้เป็นการเชื่อนะคะว่าเราศรัทธาในตัวเอง เราพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวเองได้นะ แล้วก็น่าจะมีความสุข แล้วก็ความสมหวังดีๆ รอคุณอยู่นะคะ คือต้องบอกว่าคนเราเนี่ยนะคะ เมื่อเรามั่นใจในตัวเองนะ แล้วก็รักในตัวเองเนี่ยศรัทธาในความเป็นตัวเราเนี่ยคะยอมรับสิ่งที่เราเป็นเนี่ย แล้วก็ คือแล้วก็รู้สึกว่าเข้าใจสัจธรรมชีวิตอะไรมากขึ้น เกี่ยวว่าช่วงนี้มันเหมือนเป็นพลังงานหนึ่งนะคะ ที่ชาวเมถุนอาจจะดึงดูดผู้คนนะคะ หรือมิตรใหม่ๆนะมิตรภาพใหม่ๆเข้ามาสู่คุณก็ได้ค่ะ หรือถ้าท่านใดนะคะมีปัญหาอะไรกับใครอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยเก๋ว่าช่วงเวลานี้ถ้าคุณจะถึงแบบมันไม่ได้มีเรื่องที่ร้ายกาจมากมายนะคะ หรือว่าไม่ได้ห่างหายกันไปปูหลายปีมาก เก๋ว่ามันมีเรื่องราวของการที่จะอาจจะมีการเรื่องพลังงานเหล่านั้นจะมีการกลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับเราด้วย ถ้าคุณรอคอยใครอยู่นะคะ ถ้าคุณเรื่องเรื่องบาดแผลของความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายเนี่ยเก๋ว่ามันอาจจะมีการติดต่อเข้ามานะ การติดต่อการสื่อสาร การพูดคุยนะคะ หรือยังมีอีกฝั่งนึงยังแอบจะมาแอบสอดสอดส่องแอบมองคุณอยู่ด้วยก็ได้นะแล้วก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่อาจจะมีทั้งพลังงานทั้งสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนเก่าๆที่เหมือนที่บอก ถ้ามันไม่ได้เป็นเป็นประเด็นอะไรที่ใหญ่โต อาจจะมีการย้อนกลับมานะ เพราะว่า มันมีเรื่องราวของการที่จะต้องเหมือนกับ การ เริ่มต้นเกิดขึ้นได้ในช่วงจังหวะเวลาในเดือนตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็ช่วงเวลานี้เองเนี่ยเก๋ว่าตัวคุณเองเนี่ยให้ความสำคัญกับตัวคุณเองมากนะ คุณรู้สึกว่าเอ้ยช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะไม่ให้ความสำคัญกับตรงอื่นมากมายแล้วนะ ช่วงนี้เหมือนคุณจะหันกลับนะคะ มาดูแลตัวเองค่ะ แล้วก็หันกลับมาพัฒนาศักยภาพของตัวเรานะคะ หรือใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะ คุณเองก็บอกว่าคงจะให้ความรู้สึกเหมือนกับคงจะต้องมาเริ่มต้นอะไรกันใหม่ๆนะ ถ้าเป็นคนเก่าเนี่ยก็ต้องเหมือนก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ restart กันใหม่ ดูกันใหม่ ไม่ได้ผลีผลามไม่ได้ ตกใจหรือว่าไม่ได้ตื่นเต้นหรือไม่ได้ดีใจกับสถานการณ์ตรงนั้นนะคะ ค่อนข้างเฝ้ามองทุกอย่างด้วยสติด้วยซ้ำนะ หรือแม้กระทั่งการกลับมาของคนเก่าๆก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องกลับมาเป็นเรื่องราวของความรักแบบหนุ่มสาวหรือเป็นคู่แบบอย่างเดิม คุณอาจจะเปลี่ยนเรื่องราวของความรักเป็นรูปแบบของเพื่อนนะคะ เป็นความเมตตาเป็นกัลยาณมิตรกันก็ได้เช่นเดียวกันนะ หรือถ้าเป็นคนใหม่ๆเข้ามาช่วงนี้ก็เหมือนกับช่วงเวลาการคัดสรรนะคะ การมองค่ะ มองแบบสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าอะไรต้องฉับไวเด็ดขาดภายในสองเดือนรู้ผลกันไปเลย เอายังไงว่ามา แต่ช่วงนี้คุณเองรู้สึกว่าประสบการณ์แบบนั้นมันอาจจะเร็วเกินไปในช่วงนี้นะคะ ก็คงต้องใช้เวลาในการดูผู้คนนิดนึงนะ แต่ว่าเหมือนกับลักษณะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนนะ คุยกันอะไรกันอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งนะที่คุณค่อนข้างจะไม่ไปยึดติดกับเรื่องราวของอดีตแล้วนะ เหมือนทุกอย่างคุณจะอยู่กับปัจจุบันนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่แห่งความเที่ยงตรงอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ มันจะเป็นรูปแบบลักษณะเป็นแบบนี้ แต่น่าจะมีเป้าหมายดีๆนะที่จะมีเข้ามาสู่คุณหรือทิศทางที่ดีๆในเรื่องราวของความสัมพันธ์ค่ะ เพราะเมื่อคนเราเข้าใจในเรื่องราวของชีวิตนะคะ เข้าใจในเรื่องราวของความสัมพันธ์มากขึ้นเนี่ย มันก็รู้สึกว่าคุณจะจัดการกับสิ่งที่มีขึ้น หรือปัญหาที่มีนะคะ ได้อย่างค่อนข้างดีแล้วก็มีสติมากๆทีเดียวค่ะ ทีนี้เราเรามาดูตัวตนของเขาคนนั้นดูนะคะว่าตัวตนของเขาคนนั้นนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะไพ่ช่วยบอกด้วยค่ะ มีไพ่ The Hermit นะคะ ห้าถ้วยค่ะ สองคทา แปดเหรียญ แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ ถ้าเป็นพลังงานของคนเก่าอาจจะมีการเนี่ยวกกลับมา เกี่ยวว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เขาได้ได้ผ่านการไปคิดตัดสินใจนะคะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาได้ไปอยู่กับตัวเองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เขาได้เหมือนกับ ก็คงอาจจะใช้อะไรคล้ายๆคุณเยียวยาตัวเขาด้วย อาจจะเป็นเรื่องหลักคำสอนศาสนาความเชื่อทิศทางบุญกรรมต่างๆนะคะ หรือความถูกต้องต่างๆเข้ามานะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งอาจจะมีการติดต่อเข้ามาอยากพูดคุยนะคะ อย่างน้อยปรับความเข้าใจกันก็ยังดี ถ้าเรามีประเด็นอะไรกันอยู่ หรือถ้ามีการห่างหายกันไปก่อนหน้านี้แบบไม่ทราบสาเหตุ ช่วงนี้น่าจะจะมีการที่เขาอยากจะกลับมาพูดมาคุยอะไรกับคุณนะ แต่บอกแล้วค่ะบทสรุปมันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนเลย แต่เป็นเป็นเริ่มต้นแห่งนิมิตหมายที่ดีนะคะ หรืออาจจะมีเพื่อนเก่ามิตรเก่าวนกลับมาก็ได้นะ ถ้าเป็นลักษณะของคนใหม่ เกี่ยวว่าคนใหม่คนคนนี้ถ้าจะเป็นคนใหม่ที่ชาวลัคนาราศีเมถุนจะเจอเนี่ย อาจจะเป็นคนที่เหมือนที่บอก อย่างน้อยเขามีความเชื่อเรื่องราวเหล่านี้เหมือนคุณ เรื่องราวของพรหมลิขิต เรื่องราวของบุญกุศลที่หนุนนำให้คนมาเจอกัน เรื่องราวของบุญกรรมเก่า แม้กระทั่งหลักคำสอนศาสนา หรือคุณอาจจะไปเจอกันจากการเดินทาง เรื่องที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับสังคมในรูปแบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เขาจะมีลักษณะเป็นโตกว่า เหมือนกับโตในที่นี้อาจจะเรื่องราวของความคิดนะ ดูเป็นคนนิ่งๆอย่างเงี้ยมีสิทธิ์ที่จะมีเข้ามา หรืออาจจะเป็นเรื่องราวของคนที่เขาเคยผ่านประสบการณ์เรื่องราวของความรักมาก่อนที่ไม่ค่อยแฮปปี้อ่ะเหมือนเราเนี่ยแหละค่ะ พอมันมาเข้ามาด้วยพบกันพูดคุยกันสื่อสารกันมันก็เหมือนกับ คลิกกันดึงดูดกันปรับความเข้าใจคือไม่เรียกว่าปรับเหมือนถึงปรับจูนกันได้ง่าย แต่เหมือนกับว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกับว่าก็คงไม่ได้รีบร้อนนะคะ ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้ของชาวเมถุนเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของกงล้อของเวลาด้วยนะ คงจะต้องให้มันดำเนินไปค่ะเร่งเกมเร่งอะไรเนี่ยไม่ได้เลย แต่ถือว่าเป็นการสื่อสารนะคะ การพูดคุยที่ดีทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความสัมพันธ์นะคะ ภาพรวมความสัมพันธ์ของชาวเมถุนจะเป็นยังไงบ้างค่ะ มีไพ่ The Magician นะคะ หกถ้วยค่ะ แล้วก็ The Hierophant เห็นไหมคะ เรื่องราวของสติความคิดนะคะ เรื่องราวของความนิ่งนะคะ ความมีเหตุมีผลเกิดขึ้นมากมาย แล้วก็ยังมีไพ่หกดาบ แล้วก็ King of Wands ด้วยนะ ภาพรวมความสัมพันธ์เนี่ยน่าจะเป็นการจุดเริ่มต้นสิ่งดีๆที่จะมีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นกับชาวเมถุน จะเป็นเรื่องราวของคนใหม่ คนเก่า หรือแม้กระทั่งตัวตนของคุณเอง เกี่ยวว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีเรื่องราวของมิตรภาพแล้วก็สายใยนะเข้ามานะคะ เรื่องราวของโชคชะตาด้วยนะ เรื่องราวของบุญกุศลที่นำหนุนนำนะ คนให้กลับเข้ามาในชีวิตของเราด้วยนะคะ แต่ทุกอย่างก็เหมือนกับที่บอกอาจจะต้องเป็นค่อยดำเนินเป็นไป แต่สำหรับท่านไหนนะ ถ้ายังไม่เจอใครเลยในช่วงเวลาในเดือนตุลาคมนี้ บอกเลยนะคะว่าคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนนะคะ ไม่ได้เหงา ไม่ได้เศร้า ไม่ได้ทุกข์ ไม่ได้ว้าเหว่เหมือนช่วงที่ผ่านมา ค่อนข้างอยู่กับตัวเองได้อย่างดีมาก แล้วก็สนุกสนานกับชีวิตของตัวเองนะ กลับมานะ เหมือนกับทำอะไรที่ตัวเองไม่ได้ทำอีกหลากหลายอย่างเนี่ย เติมเต็มให้มันสำเร็จ อาจจะเรื่องราวของการเรียนศึกษาต่อ หาความก้าวหน้าให้กับตัวเองนะ หรือแม้กระทั่งอาจจะมุ่งเน้นไปในเรื่องราวของหลักธรรมคำสอนเลยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้เราลองมาฟังคำแนะนำจาก Oracle ดูนะคะ ว่ามีคำแนะนำอะไรนะจ๊ะ ให้กับชาวเมถุนบ้างค่ะ Forgiving and Learning นะคะ แล้วก็ Free Yourself ค่ะ โอ้ จริงๆ ลึกๆแล้วเก๋ชอบไพ่ใบนี้ทั้งสองใบนี้มากเลยนะ เพราะว่าเป็นไพ่ที่มีความรู้สึกว่าถ้าตีความในเรื่องราวของชาวเมถุนในช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าการให้อภัยนะคะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะ การผูกใจ การคั่งแค้นนะคะ ไม่ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีเลยนะ ไพ่ในลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดมีการที่ใครบางคนย้อนกลับเข้ามาในชีวิตเรา เกี่ยวว่ามันจะมีเรื่องของการให้อภัยกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เอาเรื่องราวในอดีตเป็นบทเรียนสอนใจเหมือนมาให้มันเกิดขึ้นอีกนะ หรือถ้าตัวคุณเองอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณให้อภัยแม้กระทั่งกับตัวเองด้วยนะคะ หรือให้อภัยกับผู้คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดหรือทุกข์ทรมานนะ เพื่อคุณเนี่ยเหมือนจะจะได้ free yourself ปลดปล่อยตัวเองจากพลังงานเหล่านั้นนะ เพราะว่าคนเราถ้าอยู่ด้วยอารมณ์ของความเจ็บ อารมณ์ของความแค้น อารมณ์ของความ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเป็นด้านลบเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะ หรือว่า คุมขังตัวเองอยู่กับความเศร้าเนี่ย เก๋ว่าช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลานี้ที่ชาวเมถุนปลดเปลื้องตัวเองอย่างแท้จริงนะ เพื่อไปสู่สิ่งใหม่ๆ ทิศทางใหม่ หัวใจดวงใหม่กับร่างกายคนเดิมเนี่ยแหละคะ แต่เปลี่ยนทุกอย่าง เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิดนะคะ แล้วก็เปิดรับที่จะไขว่คว้าความสุขด้วยตัวของคุณเองค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ